ยังจะเดินก้าวไป ไม่เกรงกลัวอะไร
หมอรีบกลับบ้านกันเถอะเดี๋ยวปอบยายเชื่อมจะออกอาละวาด
ผีปอบจริงๆเหรอจ้า
จริงดิแต่เห็นตัวเป็นๆมาแล้ว
ยืนสง่าเหลือเกินดู
ไก่ที่หายไปของพวกเราอ่ะอยู่นี่ แกไปทำอะไรตรงเนี้ย
เกิดการตายปริศนาขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีเลือดออกปากจมูกแล้วก็ผิวหนังด้วย
แล้วชาวบ้านเนี่ยหายไปไหนหมดวะทำไมเราเห็นตุ๊กตาแบบนี้แขวนอยู่เต็มไปหมด
เข้ามาป้องกันผีปอบครับ
ผีปอบเหรอ
ไข่ไก่ลงยันเนี่ยจะช่วยไล่ผีปอบได้ อย่าให้เห็นอีกนะ
พวกคุณทำอะไรกันครับเนี่ย
ก็เห็นชัดๆอยู่นี่ไงว่ามันเป็นปอบ
ชาวบ้านที่นี่เขาเชื่อว่ายายเชื่อมเป็นผีปอบจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ เหม็นว่ะเฮ้ย เราแค่จะขอสอบปากคำเกี่ยวกับการตายของน้ำตาลหลานยายได้ไหมครับ
มันเป็นฝีมือของปอบยายเชื่อมแน่ๆแต่ปอบสามารถเข้าไปสิงอยู่ในร่างกายของคนที่เจ็บป่วยหรือว่าจิตอ่อนได้แล้วก็กินตับไตไส้พุงจนหมด
นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณน้ำตาลแล้วก็คนอื่นๆหัวใจวายตายกันงั้นหรอ
คุณ คุณ
อะไรก็ตามที่เป็นความสุขของพี่เทพ ก็เป็นความสบายใจของเรียมเสมอค่ะ
พี่จะไม่เทิดทูนใครเท่ากับเรียอีกแล้ว ไม่รู้ว่าการเป็นสาวบริสุทธิ์ผุดผาดเนียนที่ไม่เคยต้องมือชายรู้สึกยังไง
ไม่ใช่แค่ปิดปากมันนะแต่ฆ่าปิดปาก
น้ำยอมมันต้องเอาน้ำ
หน้าตาเหมือนพี่เปียบเลย
เรียนท่านว่าเนียนเต็มใจยกลูกให้กับท่าน
คุณพ่อครับ
คุณท่านให้แม่
น้อยนะหรือนึกว่าชู้คนใหม่มาหาแล้วโดนยิง
หนูเกลียดมันเกลียดจนไม่อยากอยู่ร่วมโลกกับมัน
ฉันไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายคนในบ้านนี้เด็ดขาด
นี่อย่ามาแตะต้องตัวฉันทีเดียว
มันอะไรจ๊ะแม่
เป็นนางสำออยนะสิ
คุณน้อยคุณ
แม่ผมตายตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ
เขาดูถูกเนียนอย่างแม่แต่ทำไมแม่ต้องปกป้องเขา พ่อบอกให้อีฉันจงรักภักดี ซื่อสัตย์บูชาท่านทั้งสามตลอดไปจนกว่าชีวิตของอีฉันจะหาไม่เจ้าค่ะ
จะมีการส่งมอบยาบ้าล็อตใหญ่ถ้าพวกเราจับมันได้ก็เท่ากับยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว พักราชการเลย
แล้วแม่คนนี้เป็นใครเนี่ย
ครูไผ่ไงคะ
ฉันว่าแกต้องหนีว่ะเพราะเธอรู้เห็นอะไรฉันอยากให้เธอเงียบ
บอกเลยว่าฉันไม่รู้ไม่รู้อยากให้รู้จริงๆ
ผมว่าตอนนี้คุณน่าจะเริ่มต้นสอนได้แล้วนะ
จะสอนอะไรดีเนี่ย
ภาพลวง
หนูไม่ขอทั้งสินสอดและทองมั่น หนูขอแต่งงานเฉย
เจ้าสาวผมสวยมาก
คุณคิรินเขาแต่งงานกับแกเนี่ยเพราะเขาคิดว่าแกเป็นฉัน
ๆ คุณแต่งงานกับใครไม่ได้นะคะคิริน
ชมไปแล้วค่ะสำหรับละคร
ค่ะ
on air ของเรา แต่ว่ามันมีเรื่องที่อวสานไป
ใช่
นั่นก็คือคุณชายประวรรุตนั่นเองเออ
ถูกนี่เขาบอกว่าเรื่องนี้นะหลาย
ค่ะ
ๆ คนที่ชื่นชอบแล้วก็ได้รับคำชมมาเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องราวของความรักที่แบบดูแล้วสุดแสนจะโรแมนติกอ่ะ
อืม ใช่ อืมดู
หลาย ๆ คนผู้หญิงหลายๆ
ฝันฝันหน่อย
คนถูกป่ะก็อยากจะได้แบบนั้น อยากแบบอุ้ยจะมีคุณชายมาอยู่ในชีวิตจริงอยากได้ป่ะ
อยากได้ <laughs> อยากได้
พุทธิพัฒน์ไป
แต่ในชีวิตจริงอะ
ไม่มีหรอก จริงป่ะล่ะ
<laughs> ดูหน้าเลย <laughs> อินอีกแล้ว
<laughs> เออเขาก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยพระเอกนางเอกเนี่ยคุณชายประวรรุ้งกับหม่อมเจ้าหญิงวรสาเนี่ย
เออ อืม
งอนกันไปงอนกันมาเป็นพ่อแง่แม่งอนงอนกันไปงอนกันมาสุดท้ายก็
ใช่ อืม
happy ending
ใช
และที่สำคัญเนี่ยนะคะ
่
location เนี่ยสวยมาก เพราะว่าบินไปถ่ายทำไกลถึงสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ค่ะ อืม
ก็เห็นเหมือนแบบเฮ้ยเป็นเมืองโบราณเหมือนแบบ
อืม อืมอืม
อย่างที่บอกในหนังจะบอกเลยนะว่าเป็นเมืองแห่งสรวงสวรรค์
ใช
คือ่แบบสวยมากอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบดูแบบ
เออ
เอ๊ะมันแบบโบราณโบราณนิดนึงไหมอะไรอย่างนี้
ใช่ ที่สำคัญเขาบอกว่าเมืองสวิตไม่พอนะ เพราะว่าเขาต้องทำให้เมืองสวิตเนี่ยย้อนอดีตไปถึง
อืม
สี่สิบถึงห้าสิบปีก่อนด้วยเออ
อ๋อเหมือนกับว่าถึงไปถ่ายไกลถึงสวิตแต่ว่าเหมือนเขาย้อนประวัติศาสตร์ของสวิตให้เราดูอีกอ๋อได้ความรู้เยอะนะจ้า
ใช่ อืมอะไรประมาณนั้น location จะต้องแบบดูดีมีชาติตระกูล
อืม
ส่วนเรื่องของพระนางทั้งโป๊ปทั้งสาวมิวของเราเนี่ยเขาบอกว่าเคมีเข้ากันมากเลย
ถูกอาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวิกสามพระรามสี่ก็ได้นะ
เออ อีกแล้ วแล้วเขาก็บางคนเขาก็บอกว่าเชียร์ด้วยนะให้ก
เราคนหนึ่งอ่ะ
ิกกันอย่างนี้เออ
เราคนหนึ่งที่เชียร์ดูแล้วแบบน่ารักดีอืม
น่ารักจิกหมอนเลย
นะเป็นไรอย่าไปโกรธเขา
จิกหมอน ฮะเหรออินอีกแล้วเออส่วนคนที่เขาบอกว่าไม่ดีเลยติตลอดเวลาเขาก็มีเหมือนกันเขาบอกว่าไม่รู้ใครแต่ไม่ใช่เรา
ใครอ่ะ เหรอ
จบปะ
ไม่ใช่เราแน่นอนเราชอบนางเอกมาก
<laughs> ไม่ใช่เราเออส่วนตัวอีกแล้วตลอด
แต่ว่าชอบอีกตัวละครหนึ่งอ่ะหนูอิ่ม
หนูอิ่มอ้วน
อ้วนอ่ะอ้วนอ้วนแบบปุกลุกน่ารักดี
น่ารักน่ารักเออ
หนูตอนแรกไม่รู้ว่าเขาเป็นหม่อมเจ้าหญิงก็กลั่นแกล้งเขาซะพอรู้แล้วแบบ
เออ ใช่ หงอยไงเออ
เออแบบต้องไป
เศร้าเลยเศร้าเศร้า
ขออภัยอะเขาบอกว่าขออภัยทานซึ่งแบบนางนี่นะจดใส่กระดาษมันเลยมันต้องพูดยังไงกับเจ้าหญิงเลยเออตลกอ่ะ
เออ ตลกน่ารักดีเอามาดูคนที่ช่างติกันบ้างดีกว่าเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยเขาบอกว่าที่เรื่องนี้เนี่ยมันไม่เปรี้ยงหรือว่าเรตติ้งไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยมันอยู่ที่ตอนบทประพันธ์ตั้งแต่แรกเขาบอกว่าทำออกมาเนี่ยมันเบาไปหรือเปล่า
อืม ค่ะ อืม มันเป็นจากนวนิยายไง
ใช่จากนิยายแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เป็นแนวฝันฝันหวานหวานอย่างเงี้ยมันจะไปแรงยังไงถูกปะ
มันเป็นแนวที่แบบเอาง่ายๆเลยว่าเหมือนเป็นแนวละครเพ้อฝันน่ะเออถ้าคนดูแล้วแบบเฮ้ยจินตนาการไปก็สนุกสนุกแต่แบบบางคนที่มันไม่ชอบมันก็จะไม่ชอบไง
เออ ใช่ สวยๆไง เออ อืมแล้วก็เหมือนกับดารา
อืม
ดาราเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีดาราใหม่เยอะ มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่อยากติดตามเขากลัว
ไม่อยากดูก็ลองถ้าเป็นพี่แอนทองตีอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นเป็นเจ้าหญิงใช่ปะ
อือหือ อืมเขาก็กลัวว่าเล่นไม่ดีหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะมีพระเอกอย่างพี่เกรทรวมไปถึงพี่โป๊ปที่เป็นดาราที่เออเป็นป่าดันแล้ว
ป่าดันนะอีกสามคนให้เจมจิกับเจมมา
ใช่แต่เขาบอกว่าสองคนนี้มันก็ยังไม่ยังไม่ใช่เบอร์ต้นๆของช่องเขาก็เลยแบบยังไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก
อืม เขาจะเป็นใครอ่ะถ้าเอาเบอร์ต้นๆมาเล่นณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยหรอ
เออ นั่นแหละดิอีกแล้วเหรอ
เออบางทีแบบเฮ้ยถ้าเป็นณเดชน์ทุกเรื่องคนดูก็จะเบื่อเอาได้นะใช่ปะ
พักก่อนไหม ใช่ มีแต่ณเดชน์ณเดชน์ไงเอูอพักก่อนพักก่อนนี้เออเรื่องใหม่
ถ ก นะ มีอะไรอีก
แล้วก็เรื่องใหม่ไงที่จะมาแทนแผนร้ายพายรัก
มัจจุราชสีน้ำผึ้ง
เออ
เรารู้เรารู้ก่อนเราเป็นหมอดู
ว่า <laughs> หมอดูอะไรถือเรื่องย่ออยู่ในมือนี้
<laughs>
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ได้นางเอกสาวสวยคนใหม่อย่างน้ำตาลพิจักขณามาประกบ
จ้า สวยจริงอะไรจริงนะ
เออมาประกบคู่กับพี่เคนธีรเดชแล้วในเรื่องก็ยังมีสายป่านด้วยรวมไปถึงพี่ไออภิสดาเรื่องนี้พี่ไออภิสดาก็ไม่ต้องกลัวหรอกก็เหมือนเดิม
อืม ไม่ต้องบอกเอ่ยชื่อมาก็ร้ายแน่นอนแล้วล่ะ
อืม หน้านะเปรี้ยงขนาดนั้น
อืมแต่ว่าแบบเฮ้ยดูสายป่านเล่นละครกันบ้างดีกว่าเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมารับบทเหมือนเป็นแฟนเก่าของพระเอกอย่างพี่เคนอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราก็ต้องดูกันไปว่าจะร้ายไหม
ใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม
อืมไม่บอกดูเอง
เขาบอกว่าเป็นดราม่าดราม่าแนวไหนนะคุณน้อง
ใช่ ดราม่าเฉยๆจ้า
ดราม่าเฉยๆใช่ไหมเออ
ใช่ก็เป็นของค่าย Broadcast Thai Television จำกัดค่ะเรื่องนี้นะคะเรามาดูกันว่าใครเนี่ยรับบทเป็นอะไรกันบ้างดีกว่านะอ่าเรื่องนี้นะคะพี่เคนธีรเดชเนี่ยรับบทเป็นปัดแล้วก็ส่วนสาวน้ำตาลนี่นะคะก็รับบทเป็นรจนาไฉน
ค่ะ อืม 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 <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรจนาทำไมเฉยๆไม่ได้ทำไมต้องมีชะไหนด้วย
ไม่มันมีไฉนด้วยไงเออแต่ถ้าเป็นเรานี่ฉงนนะ
เหรออ่ะเหรอเออเออเออ ชะงนไงเพราะเราจะชะงนอยู่ตลอดเวลา
ถูกแล้วก็หนุ่มบอยพิษณุนิ่มสกุลเนี่ยรับบทเป็นพ่อเลี้ยงภูนทวีก็ตัวละครเด่นๆในเรื่องนี้ก็จะมีเท่านี้ที่เรานำมาอัปเดตกันนะแต่ต้องรอดูว่าเรื่องราวละครดราม่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ฝีมือการเป็นนักแสดงครั้งแรกแถมได้รับบทเป็นนางเอกของสาวน้ำตาลพิจักขณาเนี่ยจะเล่นออกมาได้ดีแค่ไหน
ค่ะ อืม ใช่ อืม อืม ใช่ที่สำคัญมีเรื่องมาต่อคิวแล้วไง
มีอีกแล้ว
เออก็รอติดตามแล้วกันอีกเรื่องดีกว่ามายาตะวันของเรา
ค่ะ อืมเป็นยังไงบ้างพี่แอร์ตอนนี้
ที่ตอนนี้ดูอยู่นะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับพระนางของเราเนี่ยจะรักกันแล้วจะ happy ending เหมือนจะอวสาน
อืมก็เหมือนรู้สึกดีๆต่อกันเพราะว่าตอน่แรกเนี่ยคุณเขตวันหรือว่าพี่ปอนเนี่ยนะเขาแบบโอ้โหวางมากซะแบบเฮ้ยถ้าฉันมีแฟนอย่างนี้ฉันไม่เอาตั้งแต่แรกแล้วว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ตอนหลังๆแบบเออก็เริ่มอ่อนลงอะไรอย่างงี้
ใช อืม เออฉันกลัวว่ะ เออ ก็ดูดีแล้วโอเคแล้วแต่ว่าแต่ว่าถ้ามันจบแค่นั้นเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ละครใช่ไหม
อืมดูดีละ แล้วมัน แล้วมันมีอะไรอีกปะ
มันเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยนะคือตัวพระเอกเนี่ยขึ้นมาอยู่บนห้องพักของนางเอกแต่ว่าไม่ได้มีอะไรกันนะแค่มาแค่ขึ้นมาเฉยๆมาพักผ่อนเออขึ้นมาคอนโดแล้วเหมือนกับว่าตัวพระเอกเนี่ยจะไปเจออะไรบางอย่าง
อืม จ้ะ อ๋อขึ้นไป ที่ขึ้นไปคอนโดใช่ไหม ในห้องของ
ในห้องของนางเอกที่ทำให้
ถึงว่าอันนี้ฉากนี้เราดูสาวยายาขึ้นห้องไปแบบโลกมากเลยเก็บอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อืม เออ ใช่
นั่นแหละดูแล้วมันมีพิรุธอ่ะมีจริงๆ
เออมีมีจริงๆเขาก็เลยเหมือนกับว่ามันตอนนี้มันก็เลยทำให้พระเอกเนี่ยโกรธนางเอกแล้วเคืองอีกแล้วมันก็เลยเออ
ค่ะ โกรธอีกแล้ว ตอนแรกก็เกลียดนักข่าวแล้วก็มาตอนกลางๆเรื่องก็รู้สึกดีๆต่อกันอ้าวนี่จะเกลียดกันอีกแล้วงงจ้ะคนดู
มารักกัน อืม เกลียดกันอีกแล้วงงจ้า ที่สำคัญพี่หนุ่มสอนรามของเราไลฟ์
ร้ายนะเออ
ไลฟ์อีกแล้วกลับมาตอนนี้เขาบอกว่าหลังจากที่หายไปในหลายๆซีนตอนแรกก็พี่หนุ่มไปไหนพี่หนุ่มหายไปแล้วเหรอ
อืม พักผ่อน
พักผ่อน
อืม
กลับมาแล้ว
ไม่วางแผนร้ายๆอยู่ไงคิดจะทำลายชีวิตเขตตะวันอยู่
เออใช่ ถูกคาดว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะวางแผนเขตตะวันของเรา
จะทำอะไรเขาอีกนะ
จะเป็นยังไงเออแล้วที่สำคัญยังไม่ไขกระจ่างเลยนะสำหรับตัวน้องสาวของพี่อ้ำ
ว่าใครเป็นคนฆ่า
ใช่ว่าทำไมเขาถึงตายคิดว่าเดี๋ยวก็จะได้รู้กัน
ถูก
ว่าเกิดจากอะไร
เราไม่บอกให้คุณผู้ชมไปดูเอาเองค่ะ
ถูกค่ะ
<laughs>
อีกเรื่องไหมมีเรื่องอะไรอีกคุณชายพุทธิพัฒน์ไหม
มีเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์ไหมเอ
เอ อ
อ
on air ไปแล้วด้วย
ถูกก็งานนี้ก็ได้สาวเบลล่านะมาเป็นนางเอกแต่ว่ารู้สึกว่าแบบความรักเนี่ยจะโดนขัดขวางแหละเพราะว่าคุณชายพุทธิพัฒน์เนี่ยเป็นถึงห้าสิงห์จุฑาเทพถูกเป็นแบบคุณคุณคุณชายนะแต่ว่าสาวเบลล่าในเรื่องเนี่ยต้องรับบทเป็นแบบคนธรรมดาอะไรประมาณนี้เหมือนแบบไม่สมศักดิ์ศรีอะไรอย่างนี้แล้วสาวเนยเนี่ยถ้าใครได้ดูติดตามตั้งแต่เรื่องคุณชายประวรรุตเนี่ยเขาจะบอกว่าสาวเนยเนี่ยชอบมากๆกับคุณชายพุทธิพัฒน์อะไรอย่างนี้ก็เลยร้ายจ้าทีนี้เหมือนแบบเธอน่ะไม่สมไม่สมนะอะไรอย่างนี้เขาถึงเป็นคุณชายแล้วเธอดูตัวเธอสิเป็นอะไรอย่างนี้ฉันนี่แหละคู่ควรที่สุดทั้งหน้าตายศถาบรรดาศักดิ์อะไรประมาณนี้อย่าร้อง
อืม ใช่ค่ะ อืม มอมไงเออ ใช่ คนธรรมดา อืม ใช่ ค่ะ อืม เออ ไม่สมอ่ะเออ แรง อันนี้เรา ร้องไห้ค่ะ พอค่ะพอ
เอาทิชชู่ไหม
ทิชชู่ไหมเอออันนี้เราอินกันเรื่องอะไร
<laughs> ไม่ก็เล่าให้ฟังไงว่ามันเป็นอย่างนี
เออเอานี่เล่า ให้ไปเล่นกันเองไหมจริงๆอ่ะเขาไปเล่นกันเองนะ
้ ถ้าเขาจ้างอาจจะไปนะแต่ไม่เอานางเอกขอเป็นนางร้าย
เออ สนุกกว่าใช่ไหมเออที่สำคัญต้องบอกว่าสาวเบลล่าของเรามีฉากที่ประกวดเป็นแบบนางสาวสยาม
นะ อืม เออเห็นอยู่เห็นอยู่
เอ ออย่างนี้มันก็เลยทำให้เอ่อหม่อมย่าหรืออะไรเงี้ยไม่ชอบด้วย
ไม่ชอบ
เพราะว่าต้องมาใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนโชว์ตัวเปิดตัวอะไรอย่างนี้ใช่ประมาณนั้น
เหมือนแบบเหมือนเออเหมือนไม่ชอบเต้นกินรำกินอะไรประมาณนี้ใช่ไหมอืม
ก็ไปติดตามแล้วกันคุณชายพุทธิพัฒน์ของเรานะคะ
ใช่ on air ไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะดูว่าความรักจะสมหวังไหมแล้วก็พี่เนยโชติกาในบทมาราตีเนี่ยนะจะร้ายแซ่บเหมือนเรื่องอื่นๆอีกหรือเปล่านะ
ใช่ เอ อ อ่ะรอติดตามนะคะแต่ว่าตอนนี้พอดีกว่า
ค่ะ เหนื่อย
เหนื่อย
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่ได้ดูกันนะคะตอนนี้มาเข้าสู่ช่วงของ
ค่ะ
Star World กันบ้างดีกว่ามาดูกันดีกว่าค่ะว่าดาราชายยอดนิยมเนี่ยจะเป็นใครบ้างนะคะมาเริ่มกันที่อันดับที่ห้าของเราอันดับที่ห้าของเรานะคะเป็นพี่อานัทลาพานิชค่ะจากละครเรื่องอายารัก
อืม พี่เทพ
อืมหลวงเทพหลวงเทพอันดับที่สี่นะคะเป็นพี่โป๊ปธนวัฒน์ละครก็จบไปแล้วแต่เขาก็ยังอยู่ในอันดับที่สี่ของเรานะคะอันดับที่สามค่ะพี่อ้ำอธิชาตินะคะจากละครเรื่องมายาตะวันค่ะอันดับที่สองค่ะพี่ฟิล์มรัฐภูมิแผนร้ายพ่ายรักอันนี้ก็จบไปแล้วเออ
ค่ะ อื ม ยังอยู่ในอันดับโหวตของเรานะ อันนี้เราชอบจริงๆน่ารักพี่ฟิล์มเล่นเหมือนแบบ
จำจริง อืม
เป็นตัวของตัวเองอ่ะบอกกันทุกครั้งเลยอ่ะเฮ้ยดูแล้วแบบเฮ้ยเป็นคู่จิ้นกันเถอะหรือไม่ก็เป็นแฟนกันจริงๆนะอันนี้เราเชียร์
ใช่ เออ น่ารักเนาะเออ ใช่เดี๋ยวอันดับที่หนึ่งค่ะพี่วีวีรภาพ
อ่ะ มีอะไรอีก ลืมได้ไงนะตัวเธอ
<laughs>
อ
มายาสีมุกนั่นเอง
อันนี้ก็เล่นเป็นตัวของตัวเองค่ะสโนวาสุดฤทธิ์ในเรื่องนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งดาราหญิงยอดนิยมกันบ้างดีกว่าค่ะ อันดับที่ ห้า สาวยาย่าอุรัสยาจ้าจากละครเรื่องมายาตะวัน แล้วก็อันดับที่ สี่ นะ สาวแมทภีรนีย์อันนี้เราอยากให้ได้ที่ หนึ่งนะอยู่อันดับที่ สี่ จากละครเรื่องแผนร้ายพ่ายรัก อันดับที่ สาม สาวมิวณัฐฐานี้เราชอบเป็นส่วนตัว จากละครเรื่องคุณชายประวรรุษและอันดับที่ สอง อีเนียนจ้าเหมือนเดิมพี่ยุ้ยจีรนันท์เอ จากละครเรื่องอาญารักและอันดับที่ หนึ่งจากสาวกรีนอัษฎาพรนี่จะเห็นได้ว่าฝีมือการแสดงนี่ขึ้นมาอยู่สตาร์โหวตอันดับที่หนึ่งของเรานะพี่แอ
ดีใจดีใจดีใจด้วย
ค่ะ
มาดูละครยอดนิยมกันบ้างค่ะสำหรับละครยอดนิยมนะคะ อันดับที่ ห้า ค่ะ อาญารักของเรานั่นเองกำลังเข้มข้นเลยนะจ๊ะอันดับที่ สี่ ค่ะ มายาตะวัน อันดับที่ สาม ค่ะ มารกามเทพเออเราลืมเรื่องนี้ไปได้ไงเนาะ
ใช่เราไม่ได้อัปเดตเลย
เออบอกก่อนอันดับที่ สองแล้วกันค่ะ แผนร้ายพ่ายรัก
ค่ะ
และอันดับที่ หนึ่งค่ะ มายาสี่มุกนั่นเอง
มายาสี่มุกพี่กินก็อันดับหนึ่งพี่วีก็อันดับหนึ่งละครก็เป็นละครยอดนิยมอันดับหนึ่งนี่แสดงให้เห็นถึงฝีมือของนักแสดงนะ จะบอกว่าพี่กีเนี่ยเล่นได้ดีมากเรื่องนี้ทั้งที่เป็นนางเอกเต็มตัวเรื่องแรกด้วยนะรับรองมีละครเรื่องต่อไปมาจ่อคิวแน่นอน
แน่นอนรอติดตามแล้วกันนะคะแต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดแล้วก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นก็คือ
กล่องสีม่วงๆข้างหน้าเราผลิตภัณฑ์ดีๆ บี วัน ค่ะเรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลย บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้วค่ะดาราแล้วก็พริตตี้เนี่ยนิยมใช้กันมากๆเพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่าหาซื้อได้แล้วนะคะวันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะไปรษณียบัตรกับจดหมายนะคะแนะนำติชมรายการค่ะ
ใครที่ดูไม่ทันนะจ๊ะขอบอกว่าดูรายการย้อนหลังได้นะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ